ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพุธนะคะ ประจำวันที่ 26 ตุลาคม 2566 สำหรับคนที่เกิดวันพุธวันนี้ คนที่เกิดวันพุธวันนี้คุณจะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะ ช่วงนี้คุณมีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้รับข่าวนะคะ คนเจ็บคนจากหรือมีโอกาสได้ไปงานขาวดำนะคะ ในช่วงนี้โปรเจกต์ใหม่ๆ งานที่คุณทำมีโอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างสูง ผลงานค่อนข้างดีนะคะ มีโอกาสได้ถูกโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ แต่ช่วงนี้ระวังปัญหาเก่าปัญหาเดิมเรื่องเก่าเรื่องเดิมจะย้อนมาให้คุณปวดหัวกลุ้มใจนะคะ คุณมีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจอะไรบางอย่าง ระวังปัญหาสุขภาพ สายตาคอบ่าไหล่นะคะของตัวเองนะคะ ในช่วงนี้คุณคิดเรื่องเก่าเรื่องเดิมนะคะ ระวังปัญหานะคะ เก่าๆจะตามมาให้คุณรู้สึกปวดหัวกลุ้มใจ คุณจะได้รับข่าวจากทางไกลนะคะ อาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจนะคะ แต่คุณมีเกณฑ์จะได้เดินทางนะคะ มีเกณฑ์ได้เดินทางไกล สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคือทะเบียนรถเลขที่บ้าน แล้วก็อายุคนตายที่คุณได้ยินได้ฟังมาให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีเขียว สีเขียว สีเหลือง แล้วก็สีดำให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณคือ 1 6 7 นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ